สวัสดีผมนี่ก็พบกับ DriveMo Channel ผมตอนนี้มาพบกับช่วงอ่า list deck เจ้าอ่าไม่ได้เจ้าเรียกเจ้าไม่ได้ต้องเรียกว่าน้องคาริสานะครับโทษทีพอดีไฟไฟจอดับโอเคมาต่อตอนนี้ก็จะเป็น nation ใหม่นะครับต้นปีเลยโอเคอันนี้ก็จะเป็นน้องมังกรนะครับผม list deck ของ nation ใหม่สีชมพูนั่นเองนะครับโอเคข้างในใส่อะไรบ้างเราไปดูเลยเดี๋ยวปะก็จะเริ่มใบแรกนะครับผมน้องคาริซ่าเกียรติศูนย์นะครับเริ่มหลังจุดหนึ่งมังกรน้อยโคตรสวยต่อไปก็จะเป็นละลายเกียรติหนึ่งนะครับผมน้องคาริซ่านะครับก็เทคแรก auto vanguard ครับเมื่อลงสนามครับแล้ว ride ทับกับเกรดศูนย์ตัวเริ่มนะครับก็คือน้องคนนี้นั่นเองเปิดเจ็ดนะครับหาการ์ดที่ติดชื่อ Ines c o l e t นะครับหนึ่งใบที่เป็นเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าเอ้ยเกรดหนึ่งอ่าโอเคแสดงนำขึ้นมือครับแล้วก็ที่เหลือไม่ได้สับนะเอ้ยไม่ได้ไม่ได้สับ deck แต่ว่าสับเราไว้ใต้กล่องเทคที่สองนะครับก็เทค vanguard ครับใน turn คุณนะครับถ้าไม่มี rear guard อยู่ unit นี้โจมตีจะ unit นี้จะบวกอีกห้าพันก็คือตีสิบสามใส่หนึ่งนะต่อไปก็จะเป็น ride ride เกรดสองนะครับผมคาริซ่านะครับเทคนะครับเทคเหมือนกันเลยเกรดหนึ่งแต่แค่ว่าต้องจ่าย soul blast หนึ่งนะครับแล้วก็เปิดเจ็ดหาเกรดสองหรือต่ำกว่าที่ติดอินเนสคาเลตโอเคผมไม่รู้ผมออกเสียงถูกป่ะแล้วก็สับเหมือนเดิมครับแล้วก็ไว้ใต้กล่องเทค van เหมือนกันนะถ้าไม่มี rear guard ก็คือบวกห้าพันเป็นตีสิบห้าโอเคครับต่อไปก็จะเป็น ride ride หลักนะครับผมคาริซ่านะครับเกรดสามเทคมานะครับเมื่อ ride ทับกับเกรดสองนะครับ counter blast หนึ่ง search หาออเดอร์นำขึ้นมือแล้วก็สับครับแต่ว่าจะเกิดก็ต่อเมื่อ ride ทับเกรดสองเท่านั้นนะถ้าแบบ Persona ride ก็ใช้ไม่ได้โอเคก็เทคที่สองนะครับเมื่อมันโจมตีฮิตนะครับ text ช่อง van นะครับ auto เมื่อมันตีฮิตนะครับจั่วหนึ่งแล้วก็บวกห้าพันเดี๋ยวเราไปดู deck กันดีกว่าว่าใส่อะไรบ้างไปเกรดสามแรกครับผมก็จะเป็น Persona ride ครับเทคเหมือนเดิมเลยต่อไปนะครับก็จะเป็น Order ใส่สี่ครับ skill นะครับของ Order นะครับจะเล่นได้ก็ต่อเมื่อติด Inex Collect นะครับห้าใบก็คือหมายถึงว่าชื่อแตกต่างกันห้าใบแล้วก็จะสามารถบวกให้ ห้าพัน ได้ทุกตัวนะครับผมที่ติดชื่อ Inex Collect นะแล้วก็เลือก van นะครับได้ได้ text text con นะครับเมื่อมันตีนะครับจะตีสามช่องก็คือมันจะตีเป็น circle นะมันจะไม่ได้ตีเป็น rear guard ต่อไปก็จะเป็นส่วนของเกียร์สองนะครับผมตัวแรกที่ผมจะใส่เลยก็คือคนนี้นะครับใส่สี่ใบเทคน้องนะครับบอกว่าเมื่อเห็น vanguard ที่ติดคาริซ่านะครับตี hit นะครับ counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่ง stand unit นี้ก็คือเป็นตัวทำ wave นั่นเองไปต่อไปนะผมก็เป็นน้องคนนี้นะครับแต่อันนี้ไม่ติด Index Collect นะแต่ว่าเทคมันนะเมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่ช่องการ์ดนะครับผมจะสามารถหยิบ Index Collect หนึ่งใบนะครับที่อยู่บนบอร์ดขึ้นมือได้ผมติดแล้วเผื่อได้เล่นเฉยต่อไปก็จะเป็นน้องคนนี้ครับใส่สี skill น้องนะครับบอกว่าเมื่อลงสนามนะครับ counter blast หนึ่งนะครับ search หา Index Index Collect ที่ชื่อไม่ได้มีบนบอร์ดนะครับ search แล้วก็ call มาได้ ผมใส่สี่ก็คือตัวเก่งเลยตัวนี้ เกรดสองไว้ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นออเดอร์คนนี้นะครับผมใส่สองนะครับ skill นะครับ เมื่อ vanguard ใน turn นี้โดนตี hit นะ vanguard ของเรานะ แล้วถ้าเราใช้เราจะสามารถทำให้ vanguard บวกสามหมื่นได้ จนจบการต่อสู้ก็คือเป็นออเดอร์การ์ดนั่นเอง เกรดสองก็จะมีประมาณนี้ครับผม ต่อไปเราไปดูเกรดหนึ่งกันเลย เกรดหนึ่งแรกครับก็คือ พี จี ไม่ทิ้งมือครับผม ใส่สี่ต่อไปก็จะเป็นน้องคนนี้เกรดหนึ่งนะครับ ติด เอ็น เอส skill นะครับ เมื่อเห็น vanguard ตี hit นะครับ มันจะบวก ห้าพัน ต่อไปก็จะเป็นน้องเกรดหนึ่งคนนี้ใส่สี่ครับ skill นะครับ เลือก rear guard ที่มีคำว่า Inex Collect นะครับผมที่โดนโดน retire ใน turn คู่แข่งนะครับผม soul blast หนึ่งนะครับ เลือกทิ้งมือหนึ่งแล้วก็หยิบการ์ดที่ถูก retire นั้นขึ้นมือครับผม เกรดส่วนมาแรกก็จะเป็น Over Trigger นะครับผม ผมใช้เป็น Over นี้นะ มันสวยกว่า มันสวยดี ความสามารถของ Over สีชมพูนะครับ Over Nation ใหม่ก็คือ rear guard ทุกใบจะบวกหมื่นจนจบ fight ก็คือจนกว่าเราจะรู้ผลแพ้ชนะ เหมือน Over ม่วงเลยแต่แค่บวกให้ rear guard ต่อไปครับผมก็เป็น front นะครับผมสายสามต่อไปก็เป็นคีใส่สี่แต่ถ้าใครมีคีใหม่ก็ใส่แปดก็ได้ผมเอาดอก็ได้ หรือจะติดดอไว้ก็ได้สองใบใบหนึ่งดอสี่ที่เหลือก็สุดท้ายก็คือฮิวสี่โอเค เดี๋ยวเราไปดูลูกเล่นกันว่าเล่นไงได้บ้าง โอเค ไป โอเคผมก็นี่ก็จะเป็นวิธีการเล่นของ deck นี้นะครับผม ผมก็ขอเตรียมมือไว้นะเพื่อการถ่ายทำที่สะดวกขึ้น อ่ะ เราเริ่มหลังเนาะแล้วก็จั่วหนึ่ง เอ็ม พี จี ทิ้งใครได้บ้าง ถ้ามือผมอย่างนี้เลยนะ ผมบอกเลยผมโยน ผมทิ้ง Persona ถ้ามือเป็นอย่างเงี้ยใช่ป่ะแบบว่าผมสมมติผมทิ้ง Persona แล้วกัน โอเค แล้วก็ ride ครับ ride เลยเป็นคาริซ่าเกตหนึ่งแล้วหลังจะหนึ่งโอ้โห ดูจั่ว skill นะครับ เปิดเจ็ดนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่า มีเกตหนึ่งที่ติด Ines Collect ไหมก็มี ถ้าเจออย่างเงี้ยก็หยิบไปก่อนก็ได้เดี๋ยวก็สับไว้ใต้กล่องไปเราก็จะบวกห้าพันนะเพราะว่าเรายืนเหงาๆคนเดียว ไปก็ไปสิบสามเว้น เช็คอะไรก็ได้ก็ไปครับ อ่ะดาวเดอร์โอเคพอถึง turn เขาเขาอาจจะตีเรา แต่ถ้ามือเราเป็นงี้ ปล่อยไปเถอะครับ <laughs> ปล่อยไปอาคีพลังเขาจะตีไปเขาแล้วก็ถึงเรา stand ตัวนึงส่วน พี จี อีกแล้ว ทิ้งใครได้บ้าง ทิ้งดอก่อนนะครับ ride เป็นคาริซ่าเกตสอง skill นะ soul blast หนึ่ง เปิดเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอือหือ <laughs> อ่ะผมอยู่คนนี้กันเพื่อสับ คุณเห็นอะไรนั่นไหม กล้องอาจจะส่ายนิดนึงไหมอย่าว่ากันนะ มันเก่งตรงที่มันไม่ต้องทิ้งมือได้เลยเด็กนี้ ครับตีเลยเพียวๆเลยแหละสิบห้า ได้เช็คเกรดสอง โอเค ถึงเดินเขาถ้ามือเราไม่มีการ์ด แบบถ้าปล่อยแล้วก็ปล่อยไปครับ สุดท้าย เราหยิบแดมพวกนี้เรามาใช้เออเกรดสองที่เราตามหาไปแล้ว อ่าอ่ะสมมติเขาจะตีเราอีก แต่ส่วนใหญ่คนก็ไม่ค่อยได้แห่หรอก ส่วนหนึ่งอย่าบอกส่วนใหญ่ดีกว่าโอเคสมมติเราปล่อยหนึ่งเนาะ เริ่มเทิร์นจั่วครับ อืมทิ้งใครได้บ้าง ทิ้งนี่ไปก่อนก็ได้ครับกิน ไรครับ เราก็ต้องมาดูอีกว่าเรา อยากได้ออเดอร์ไหมเพราะออเดอร์เราก็มีสองใบบนมือแล้ว นี่ก็ขาดตัวเล่น เราไม่ใส่ก็ได้นะออเดอร์โอเคครับแล้วก็ เล่นอย่างเงี้ยแหละเนาะ คอคนนี้ บ้านหนึ่ง หาเราก็ดูมือก่อนว่ามือเราขาดอะไร เราขาดเกียร์สองลุกได้เสิร์ชเลย เกียร์สองเราเอามาสองใบแล้วเราก็นับนับเผื่อด้วย ถ้าเราใช้อะไร บอร์ดเราก็จะเป็นประมาณนี้ ขอ ตามจริงถ้าเรามีคนนี้คนหนึ่งใช่ไหมเราไว้ฝั่งนี้ก็ได้มันจะแรงมาก แต่ว่ากรณีนี้ เราคอไปข้างก็ได้ นี่อย่างนี้ไปก่อน แล้วเราอยากดื้ออ่ะเราเอาดื้ออ่ะดื้อดื้อไว้นี้ก็ได้ <laughs> สมมติเราดื้อนะใช้ออเดอร์ครับ ทุกตัวบวกห้าพัน แล้วตอนนี้เราชื่อต่างกันบนบอร์ดละห้าใบ เอาไว้เลย ห้าพันเนาะ นี่ด้วย โอเคเราก็จะตีเลย เลือกแวนได้เทคนะครับอ่ะสมมติเขามีสมมตินะสมมติ เขาบอร์ดแบบมีหน้าหนึ่งอ่ะสมมติเป็นเกรดสองหลังเป็นเกรดหนึ่งสองตัวอะไรเงี้ย แถวนี้เขาอาจจะเก็บหรือแถวนี้เขาอาจจะไม่ได้คอ โอเคสมมติว่าเราก็ตีเขาอาจจะเสร็จไปแล้วหน้า ก็ช่างเขา ถ้ามีเรกาข้างหลังให้เราตีอยู่เราเอาตัวนี้เปิดไปเลยโอเคเราก็เปิดสิบห้าเขาอาจจะ ปล่อยก็ได้หรือจะเสร็จก็ได้เขาอาจจะเสร็จ สมมติเขาเสร็จก็ได้โอเค เอาแวนก็ตีเลย เป็นสามหมื่นหนึ่งเราก็ตีเป็น van เขาเราก็ตีหลังสองตัวก็ได้สมมติเราตีเราตีสามใบเนาะสมมติเราฮิตนะเขาปล่อยเราก็เช็คอดอจั่วพลังครับข้างนี้ก็ได้อีกด้านหนึ่งเช็คฮิวสมมติเราฮิวได้พลังข้างนี้ก็ได้ก็ซ้ำไปเลยข้างนี้สองทิก skill van ครับผมเลือกสมมติเราเราฮิตสามใบนะเราเลือกใบแรกก่อนบวกห้าพันให้คนนี้จุดหนึ่งเราก็มาคิดคำนวณพลังอ่ะเราบวกห้าพันให้คนนี้จุดหนึ่งอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายเราก็บวกคนนี้ก็ได้จุดหนึ่งแล้วก็ skill ของน้องคนนี้ครับผมอ่าเห็น van hit สามรอบบวกไปหมื่นห้ากับห้าพันของตัวเองอีกก็จะเป็นสองหมื่นเทคคนนี้ครับผมบ้านหนึ่งทิ้งหนึ่งเราทิ้งเราก็ดูมือเราทิ้งมันดอแหละไม่ได้ใช้ละ stand ครับโอเคเอาไปตีเลยจะเป็นสิบห้ายี่ห้าสามห้าห้าสิบห้า vanguard ข้างนี้ก็จะออกเป็นเอ้ยไม่ได้สิบห้าดิสิบสามยี่สามสามสามสี่สามข้างนี้ก็จะเป็นยี่ห้าสามห้าสี่ห้าเราก็จบครับอันนี้ก็ลงสมมติถึง turn เขาเนาะเราก็กาดไปเรากาดไปกาดกาดให้หมดสมมติ van เราโดนตีฮิตสองรอบอ่ะหนึ่งสองอันดอตก van อ่ะเขาอาจจะตีไม่เข้าอ่ะเรากาดไปอ่ะกาดออเดอร์เดี๋ยวเราก็ stand ครับ stand ผมก็จุดหนึ่งครับเราก็เพิ่มไปเลย persona จุดหนึ่งแถวหน้าหมื่นชึบโอเคพอเรา persona เสร็จสมมตินะอ่ะสมมติสมมติผมขอขอขออนุญาตเพื่อเห็นมันจะได้แรงขึ้นอ่ะสมมติผมโจทย์คนนี้โลบนมือผมเป็นคนนี้นะอ่าอันนี้บอกจะฟูลแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยอ่าเราก็เล่นออเดอร์ห้าพันเหมือนเดิมถอยหลังสามตัวได้ห้าพันด้วยชึบอ่าแล้วก็เอาคนนี้เปิดก่อนสองหมื่นห้าแวนเราแล้วเราแวนเราก็ตามนะเป็นยี่สิบเอ็ดสามเอ็ดสี่เอ็ดสี่เอ็ด vanguard เราก็ตี van กับตีแถวหน้าเขาก็ได้สามอ่าอีกสองตัวหรือไงก็ได้แล้วแต่โอเคเราก็เช็คไว้สมมติเขา guard van สมมติว่าเขาอาจจะ guard van เราก็ได้ rear guard สองนะเราก็เช็คเกณฑ์หนึ่งร้อยล้านนะครับจุด <laughs> เราก็ร้อยล้านให้คนนี้ก็ได้ อ่ะ ผมตั้งไว้นี้แล้วกัน แล้วก็เอา skill คนนี้ก่อน อ่ะ สมมติ ฮิตแค่สองรอบนะ บวกเหมือนห้า สมมตินะ ส่วนใหญ่ ไม่ต้องสมมติหรอก ส่วนใหญ่แล้วน่าจะ เขาก็น่าจะการ์ดอยู่แล้ว การ์ด van บวกเหมือนห้า แล้วก็ เทค van ครับ ฮิตสองใบ แล้วก็บวกคนนี้ ห้าพัน จุดหนึ่ง แล้วก็บวกห้าพัน คนนี้ไปเลยนะ จุดหนึ่ง ไปแล้ว แล้วก็ skill นะ บ้านหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งใบ แล้วก็มาดูว่าเราจะทิ้งใครได้บ้าง ถ้าสถานการณ์อย่างนี้ ทิ้งคนนี้ดีกว่า แต่นะ เพราะว่าเราตีฮิต โอเค แล้วก็เทคของโอเวอร์นะครับ ชมพู บวกหมื่นให้เรียกการ์ดทุกตัวนะผมก็ แถวนี้ก็จะเป็นอีกสองหมื่นนะ ขออนุญาตยืม แถวนี้ก็จะเป็นสองหมื่น อันนี้ไม่เกี่ยวนะ แถวนี้ก็จะเป็นอีกสองหมื่นกับอีกร้อยล้าน ห้าหมื่น โอเค แรงมากฮะ น่าจะกาดไม่อยู่แล้วล่ะ ถ้ากาดอยู่ก็คือเทอร์หน้าก็ไม่มีเล่นอยู่ดีอ่ะ สิบห้า ยี่ห้า สาม ห้า สี่ ห้า ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า อันนี้เป็นสิบสามกับอีกร้อยล้านกับอีกห้าหมื่นนะ โอเคครับผม ลูกเล่นก็จะเล่นวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จบแล้วผมสำหรับการ เอ้ย สำหรับลูกเล่นของ ไคซ่าผม ครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับลูกเล่นของไคซ่านะผมก็ ใครที่ตอนต้องพูดหน่อยดิ ตอนนี้มันอาจจะจัดเล่นได้อย่างนี้ แบบว่า อาจจะจัดได้แค่ประมาณนี้อะไรเงี้ย <coughs> ใครที่ ชอบเล่นนี้หรือว่าอะไรก็สามารถเอาไปจัดเล่นได้ผมก็ตอนนี้ก็ขอบคุณครับ